ไปแล่แค่จังหวัดกระบี่กันมั่งค่ะ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ค่ะ ก็ได้นำทัพลงพื้นที่บ้านทับแขกไปแก้ปัญหาในเรื่องของการจราจรทางขึ้นเข้าง่อนนาคจุดชมวิว 360 องศา แล้วก็เส้นทางเดินป่าศึกษาธรรมชาติค่ะ ต้องบอกว่าที่นี่มีชื่อเสียงเป็นอันดับที่2รองมาจากป่ายอดเข้าพนมเบญจาค่ะ นายภาสกรบุญยลักษณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ค่ะ ก็ได้มีการลงพื้นที่ติดตามการแก้ไขปัญหาในเรื่องของการจราจร ที่ถนนบ้านน่องทะเลหาดทับแขกตำบลน่องทะเลอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ค่ะ ซึ่งถนนสายนี้นะคะเป็นถนนซ่องช่องจราจรค่ะอยู่ในความดูแลของสำนักงานแขวงทางหลวงชนบทจังหวัดกระบี่เป็นเส้นทางที่จะขึ้นไปยังจุดชมวิวเข้าง่อนนาคแล้วก็เส้นทางเดินป่าศึกษาธรรมชาติ อุทยานแห่งชาตินพรัตน์ธารามู่เกาะพีพีแล้วก็เป็นที่ตั้งของหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติที่พพซี่ทับแค่ค่ะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติ ซึ่งตอนนี้ค่ะสภาพถนนดังกล่าวเนี่ยปัจจุบันนี้มีทางรถยนต์รถเครื่องจอดอยู่เต็มซ่องข้างทางทำให้การจราจรไม่สะดวกเนี่ยแหละแน่นจริงกันเลยนะ การลงพื้นที่ก็เพื่อที่จะไปติดตามปัญหาของผู้ว่าค่ะ ที่ก่อนหน้านี้ก็ทำให้ได้รับทราบว่า รถที่จอดซ่องข้างทางส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นรถนักท่องเที่ยวเนี่ยแหละค่ะ จึงได้นัดหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทางอบต.น่องทะเลป่าไม้แขวงทางหลวงชนบทแล้วก็ผู้ประกอบการโรงแรมในละแวกนั้นมารวมกัน5รือ5แนวทางในการแก้ปัญหาค่ะ
ครับโดยในเบื้องต้นเนี่ยได้ข้อสรุปนะครับในการบูรณาการรวมกันระหว่างภาครัฐและเอกชน เป็นการรวมทุนกันปรับปรุงลานจอดรถโดยขยายไล่ทางออกไปกว้าง 3-4 เมตรระยะทาง 400 เมตรนะครับวางท่อระบายน้ำและก็เทพื้นคอนกรีตคาดว่าเมื่อสร้างเสร็จแล้วเนี่ยก็จะทำให้การจราจรในละแวกดังกล่าวคล่องตัวขึ้น เนื่องจากในแต่ละวันมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินิยมเดินทางขึ้นเขาหอนนาคเพื่อไปจุดชมวิว 360 องศาจนทำให้จังหวัดกระบี่มีชื่อในด้านของแหล่งท่องเที่ยวแบบเดินป่าเส้นทางธรรมชาติรองรับการเดินป่ายอดเข้าพนมเบญจาครับโอ
นอพอจ้อดซ่องข้างทางซึ่งรถมันส่วนกันไม่ได้
เต็มจริงๆเลยนะครับแสดงว่านักท่องเที่ยวสนใจต้องช่วยจริงเข้าห่อนหนักนะครับน้องอิงออม
ค่ะ ใช่ ค่ะ